สวัสดีเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยววันนี้จะพา เพื่อนๆมาแยกเนี่ยค่ะ ลูกไม้นะคะ ลูกไม้บอนสี อันนี้เป็น ยอดมงกุฎ เดี๋ยวเรามา แยกกันเลยค่ะ อันนี้เป็นดินนะคะ ดินใบก้ามปู กระถางนี้เราใช้กระถาง4 นิ้ว ดินใบก้ามปูเราทางเราจะ ผสม ดินลงไปบางส่วนนะคะ ก็ในถุงก็จะมีดินใบก้ามปูแล้วก็ ดินธรรมดานะคะ ใส่ดินลงไปในกระถางเลยค่ะ ลูกไม้นี่เราเพาะมาประมาณ2 เดือน เกือบ3 เดือนแล้วนะคะ ใส่ให้เต็มเลย นี่ค่ะ อันนี้เขาเริ่มกัดสีแล้วนะคะ ก็จะทำการแยก แล้วก็เอามีดค่อยๆแซะนะคะ แซะเบาๆ ระวังรากเขา แล้วก็งัดขึ้นค่ะ อุ้ยขอโทษค่ะ โดนกล้องเมื่อกี้ ก็จะได้รากประมาณนี้นะ แล้วก็ เลาะๆแซะๆเอาดินออกแล้วก็วางนะคะ มองเสร็จเราก็ค่อยๆกด เบาๆ นี่เราก็จะได้อย่างนี้ค่ะ อีกต้นนะคะ อีกต้นเราเอาต้นนี้ดีกว่า นี่ อยู่ริมริม เราเพาะใส่ดินนะคะเนี่ยไม่ได้ใช้พิษมอส ก็ทำช่องทำเป็นรูนะคะ แล้วก็วาง เขาลงแบบทนุถนอม แล้วก็เอาดินมากบๆนะคะ นี่แบบนี้ จากนั้นรดน้ำค่ะ นี่นะคะรดน้ำเขา จับอีกทีหนึ่ง อันนี้ก็รดนะคะ รดให้ชุ่ม ถ้าดินน้อยก็เพิ่มได้ เสร็จแล้วเราเอาสองกระถางนี้นะคะ ตามมาเลยค่ะ นี่ค่ะ เราไว้ในตู้อบเลยนะคะ วางเขาลงเลย หนึ่งกระถาง ฝั่งนู้นอีกหนึ่ง นี่ เขามาไว้ข้างกันก็ได้ แล้วก็ปิดฝา ลงเลื่อน ปิดไปเลย ให้เขาอบอยู่ในตู้อบนี่แหละค่ะ นี่นะคะ ไม่อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวยังไงผ่านไป 2-3 เดือนหรือมีความคืบหน้าก็จะอัดมาให้เพื่อนๆดูอีกนะคะ ว่า2ต้นนี้ ออกมาแล้วเขากัดสีประมาณไหนเติบโตยังไงนะคะ เดี๋ยวเอามาอัปเดตให้เพื่อนดูในคลิปถัดๆไปนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง kung freesize ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ